Det ser fina ut. Lite salvini här nere också.
นางโมรา
Paus jag ser.
โอ้ ตรงนี้ค่ะทุกคน Du kan gå och sitta. Jag kan gå ner. เอาตรงนี้ก่อนเนาะ ไม่ค่อยสวยแต่ว่าก็พอเล็มได้อยู่ กินได้อยู่ การเก็บเห็ดขายเห็ด ไม่ใช่ว่า เห็ดมันยิ่งแล้งยิ่งไม่มี เราจะรอแต่เก็บสวยๆก็ไม่ได้ ปากคนขายนะคะ ใช่ เสน่ห์ในการพูดของเราน่ะ ลูกค้าเขาเข้าใจนะ เราก็จะบอกว่าเห็ดแห้ง เห็ดอย่างนั้น เห็ดอย่างนี้ เห็ดไม่สวย ลดลงคงราคา ถ้าลูกค้าเราพอใจก็พอใจ พึงพอใจกันทั้งสองฝ่าย ไม่ต้องมีพิธีรีตอง ไม่ต้องมามีอะไรมากมาย เห็ดแป้งบอกแล้วแป้งขายไปตามสถานการณ์ เห็ดแห้งเห็ดไม่มีแป้งก็เก็บไป อันไหนแบบพอกินเองได้ก็กิน อันไหนพอขายก็ขายเด้อ โอ้ย พี่น้องเบิ่งขาเขานะ แป้งเหมือนจิ้งจกนะ แป้งก็ใช้ชีวิตเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ ปรับตัวอยู่ให้ได้ อยู่ให้เป็น เย็นให้พอ ว้าว
De ser fina ut. Så hade vi här nu också.
เปิดพระอบพบนาโมรา Så. <laughs> เปิดออกมาอย่างอลังการเลยจ้าทุกคน เปิดมาอย่างสวย เปิดเขาแล้วก็เอาขาเขาไว้ที่เดิม ขางามแฮง เดินมาไกลมาก ถอดเสื้อเลยนะคะเนี่ย ให้ดูเบื้องหลังไม่ได้นะ ยังแต่เสื้อกล้ามจ้ะ เหลือแต่เสื้อกล้าม ฮ้อนแฮงมื้อนี้ฮ้อน บ่มีแดดแต่ฮ้อนคัก ฮ้อนแบบอบแฮง ฝนคักๆ แน่แม่ Vi komma innan mig. Jag ska göra kåpor. Ska jag filma dig? ตรงนี้แมงกัดแป้งนะ เดี๋ยวแป้งรีบหยุมไปเลย
Vänta, var är vi nu? Det är där borta där man
Hallå, det här upp här bara sista kanten och sista vägen.
Andra håll, va?
Det här bara. แป้งเหนื่อย
Ja, några.
Jag får inte gå och leta någonstans. ตรงนี้เขาจะมีทุกปีนะตรงนี้ Ja.
Jag har inget sagt någonting om. Jag ser de har tagit bort mycket grejer.
Du ser, du fattar inte. Vad är svårt som fattar?
Ja, men man säger så på svenska.
Ja, men jag kan fatta också.
Det var väldigt varmt idag.
Jättevarm idag, jag fattar inte.
Nej, fattar du inte?
Nej, jag fattar inte varför det är jättevarmt.
Jo, jag ska berätta varför.
På grund av varför? Vet du varför? På grund av inga sol, men jättevarmt.
Ja, jag fattar.
Det är varm luft.
Det kommer komma åska sen kanske.
Mm.
Så fattar du nu?
Ja, jag fattar nu. Nej, jag fattar inte. Du vet inte att det ska åska eller inte. Kan jag få vatten? ยุงเนี่ยเอายากเอายากพี่น้องเอ้ย Vinter. เห็นมันปูเผือก เหนื่อยแล้วทุกคน หน้ามืดแล้ว นั่งลงไม่ไหว เวลาลุกขึ้นนะ มันเหนื่อย มันหน้ามืด ข้างทางกะหมานได้เด้อค่ะ แป้งจะถ่ายคลิปแนวตั้งแล้วแป้งไปย่อส่วนเอานะคะ ให้มันเป็นคลิปแนวนอนเนาะ อาจจะไม่ค่อยชัดดีเท่าไหร่ แต่ก็ดีกว่าให้แป้งมานั่งตัดต่อหลายต่อนะคะทุกคน แป้งก็เหนื่อย ตอนนี้จะมีคันทาเรลอยู่ตลอดค่ะ นี่ค่ะทุกคน งามมาก เริ่มออกแล้ว Filma också. Ja, snälla. Filma inte då. ยุ่งกันแล้วจ้ะ Filma, baby.
Men jag vill inte filma.
Men jag vill ha film. Film då.
Plocka en kantarell och filma här.
Jo, även en måste filma.
Filma dem där uppe.
Nämen. นี่อีกจ้า Hej, baby. เกือบเหยียบทุกคน เขาอยู่แบบเนี้ย มองไม่เห็นเลยนะเมื่อกี้ ป๊าด ใกล้ขา เห็ดใกล้ขาฉัน โอ้ แต่ แฮแจ็ค แฮ คันตะแรน ทุกคนค่ะ ดูค่ะ โชคดีมาก มัน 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 ทุกคน โอ้โห เกาะจนแบบจะไม่รอดแล้ว ดีนะมาเห็นก่อน ขาหักไปหมด เพราะว่าอันตัวทากกัดเขา เนี่ย วอด <laughs> ทุกคน นี่แหละ นี่แหละ ฮัลโหลแล้ว ฮัลโหลแล้ว ค่ะ ใส่สีแดงให้เห็นเลยนะ ดู เห็นไหม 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 หลักฐาน ตัวบักเอฟ เดี๋ยวนี่ อ่ะ นี่ ไปแบ่งกันกิน อันนี้ขอนะ อ้าว ไป แบ่งกันกินเด้อ อันนี้ดอกสมบูรณ์ ฉันขอเด้อจ้า นี่จ้า เห็นไหม ขาเขากัดกิน ขาเขาหักไปเบิดพี่น้อง นี่ นี่จ้า อ่ะ ไปอีก โอ้ย อยู่นี่อีก นี่จ้ะ เห็นตรงนี้ มีอยู่นะ เห็นไหม คน แม่บอกแล้ว นี่จ้ะ นู่นแล้วก็นี่ Filmar du? โอ้ ทุกคนดูดิ สวยงาม เจออีกแล้ว นี่ค่ะ อ่อนๆ โอ้ๆ อีกอันหนึ่ง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งอยู่นี่ นี่ อุ้ย โอเค สองดอก กำลังขึ้นเล็กๆ เต็มเนี่ย
Åh, titta. Jag filmar okej.
ทุกคนค่ะ ป้าเก็บไว้ให้เมื่อกี้ ไปก่อนอีกแล้วทุกคนเอ้ย Jag vet, jag ska plocka här varje gång. Flera gånger nu. Jag har filmat här många gånger nu.
Mm, plocka då.
ร้อนแท้ลาว จะเอาไปตัดขารวมกัน โอ้ ทุกครั้งเลยทุกคน ขานี่ หัวเข่าไม่เคยมีหม่องดีพี่น้องเอ๋ย มีแต่ฮอยเป็นสีเขียวๆ เป็นแหล่ๆ ช้ำๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย Hela tiden så. โอ้ยโอ้ย เล็กๆ กำลังขึ้นเต็มอยู่ อันนี้คือรอบที่สามแล้วตรงเนี้ย เมื่อวานผัดเห็ดผึ้งหวานนะ หรือคอยุหวาน ใส่เนย ใส่พริก โรยพริกไทย โรยเกลือ ใส่หอมหัวใหญ่นิดนึง โอ้โห หอมมากทุกคน หอมแบบสุดๆ อร่อยมาก เขาอยู่ข้างในๆ อย่างเงี้ยทุกคน มุดเอายากมากเลย สวย อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งอยู่นี่ ไปก่อนแล้ว ไปอีกแล้ว
Det är ganska tidigt ändå, eller hyfsat tidigt. Se här nere.
Det är jättestora där.
Ta den här. Häftigt att de är på gång nu. Och den också där. Ja, det var häftigt.
ทุกคนดูดิ
Och kantareller och nu även tratt.
เราจะเอาไปซุปนะ ไปตำ
Kör vi.
ไปตำใส่กับเห็ดผึ้งหวาน มีเห็ดผึ้งหวานด้วย ตรงนี้ป่า เธอพอมาแป้งเก็บ
Nej, vi går och kollar Karl Johan här för han ser det.
เอาไปก็ได้ อันตราย
Ja, vi går och kollar.
โอ้ สมุดสิ นี่ก็คือเห็ดมัน